ເອົາ ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຂ້ອຍມາຫຼິ້ນດົນຕີຮ້ານອາຫານໄດ້ຢູ່ປະມານສອງມື້ ກະມື້ນີ້ກໍເພິ່ນກະຢຸດຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນເນາະ ເພາະວ່າສົງການນີ້ເพิ่นบ่ได้หยุดเนาะ แล้วมาเล่นสงกรานต์หลังสงกรานต์เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ผูกแขนทีมงานของเพิ่นเนาะ ร้านอาหารไหวหวานอยู่แขวงอัดตะปือเนาะ หลังจากที่เราผูกข้อต่อแขนแล้วก็มาเลาะทางนอกเนาะ ย่างเล่นทางนอก เพราะว่ามาเบิ่งวิวหลังร้านอาหารไหวหวานเนาะ ผับเป็นผับใหญ่อยู่แขวงอัตตปือ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ดี ตอนนี้ก็ทีมงานก็เริ่มสังสรรค์ผลงานเพลงแล้วเนาะ ด้วยชุดอิเล็กโทนเนาะกับกีตาร์ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ บาดนี้ก็สิให้เบิ่งไปเรื่อยความม่วนความหยังก็สิประมาณส่ำใดเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะ
เอายังมาท่าเนาะ
เบิ่งก็ขี่เล็กหน่อย
โอ้ผู้ท่าอยู่นี่เนาะผม ยังเออเนาะ
แฟนผมส่งให้
ผู้ใดเป็นดีเจเนาะ ตัวยาวขนาดนี้
เอ้า อันเดียวกันเลยเหรอ
นี่
ดีนะที่มันไปก่อน
ดีเจดีเจใส่ดีเจ
ถ้ามีกินก็ว่าแมนเลย
อย่าบอกอะไรอย่าบอกอะไร
ที่เสร็จออกมาจากที่ศูนย์นี่ก็คือเลยบางนี่เนี่ย
ปกติที่เคยล้างตูดให้ลูกโอ้ยจากสี่ละตอนจากสี่ละ
เคยมีลูกแล้วบอเคยมีลูกแล้วบอ
ฮะ
เคยมีลูกแล้วบอ
มีสองเมียสาม
เมียสองเมียสามโอ้
เอาไปท่าเพื่อนคือ เอาเบิดบอกโอ้ยบัดมาส่วนหมูเบิด ถึงก่อนถึงก่อน
บ่งามละมื้อนี้บ่งามละมื้อนี้
โอ้ยงาม
งามอยู่หวะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ข้าบ่ตายเนาะ
เออ
ข้าบ่ตายแต่งามแต่ข่อยผู้เดียวเด้นะ
ไปเบิ่งคลิปตัวเองเด้อ
เอออย่าลืมอย่าลืม
Wow.
ว้าย ว้าย
เอาคลิปเอง บ่ได้ผัวน้ำเขาได้บ่ได้นะ
เออ
งามอยู่บ่บัดนี้
งามงามงามคือเก่างามคือเก่า
เดียวกันก็ติดอยู่แพมเพิร์ดลูกมึงอ่ะ
เชียร์เธอสัว ห่วยสวยเบิดนาความงามนะเอออย่างมื่ออื่นค่อยงามใหม่เออไอ้ายค่อย จะมีแห้งจะมีแห้งไว้เฮ้ย อุ้ยก็ได้ยินข่อยบอกหมดแล้ว
อุ้ย โอ๊ยตายหาเพิ่น
ของอะไรยังของปลอมอยู่
มึงก็เก็บทุกช็อตดีเนาะ
เอาอีกซะสักหน่อยให้มัน
อย่าเอาหน้าผากเด้ออย่าเอาหน้าผาก
เจ้าอย่าเสร็จคอยบอกเจ้าอย่าเสร็จ
มันคือโพด
มันคือโพด
เบิ่งนี่นี่
เออ
อันเดียวกันเลย
เออหัวแล้วพวกเจ้าท่ามือนี่กูบอกติดอีกสามมือล่างก็บอก
เออ ขี่เล็กน้อยวะ ขี่เล็กน้อยขี่เล็กน้อย
เยี่ยมมากพี่เอาปะน้ำ
อ้าวขี่เด็กหน่อยมันหอมแต่ว่าขี่ผู้ใหญ่มันเหม็น
เอ้ย
อีลี่ไหน เปิดเพลงสิ
ดีเจอยู่พุ่นที่
What you gonna do with?
มาได้ยังอ่ะ มา มายัง
อ้าว บัดนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าผู้ข้าก็บ่ไหวแล้วเนาะ เมาแรง ขอจบคลิปเพียงถ่ายคลิปได้ประมาณเท่านี้เนาะ ว่าสิอยู่ถ่ายจนจบบ่ไหวเนาะพี่น้อง ขอบใจหลายคนที่เข้ามาเบิ่ง